อ้าวทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับผมเฟรมฟิล์มเดอะแก๊ง เอ่ม อย่าไปสนใจนะครับ ที่นอน อืม เออ เราจะมา reaction เพลงใหม่ของ Blackpink นะครับ เพลง How You Like That นะครับ มันจะมาตอนสี่โมงเย็น สี่โมงเย็นนะครับ ผมตั้งเวลาไว้ในโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวเรา เราจะไป reaction กันครับ เดี๋ยวผม รอมันมาก่อนนะครับ เจอกันสี่โมงเย็น เฟรมฟิล์มเดอะแก๊ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะครับ มัน มีการแจ้งเตือน <gasps> มันมาแล้ว ผมถ่ายไม่เป็นนะครับ ผมถ่ายแบบนี้ครับ
보란 듯이 무너졌어.
เออเออ
바닥을 뚫고 저 지하까지 엊그처럼 잡겠 다고
อุ้ยสวยอ่ะ
저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky.
เอ อ
네 두 눈을 보며 I kiss you bye. 실컷 비웃어라 꼴 좋으니까 이젠 너희 하나 둘 셋.
สวยมาก
You gon' like that? Da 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 da. How you like that? How you like that? Da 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 da. Now, look at you, now look at me. Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Now, look at you, now look at me.
ว้า ว
Look at you, now look at me. Look at you, now look at me. How you like that? Your girl need it all and that's a hundred.
โอ้ ลิซ่าอยู่ไหนเนี่ย เหมือนลิซ่าอยู่ในอินเดีย เออ อินเดีย อินเดีย มันมีอันนั้นนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้
Shine like the stars.
อันนี้เจนนี่อยู่ใน อันนี้ไหนน่ะ เหมือนท่านสีชมพู อันนี้เจซิว ฉากเหมือนกันอยู่ในร่มแต่มันมีไฟไหม้ Like that โอ้โหกุชชี่เอ้ยใช่ ชาแนลก็มานะครับ แจ๊ I like that เออ
Look at me, how you like that? Now, look at you, now look at me.
อุ๊ย
Look at you, now
สมควรแล้วที่รอนาน
you, now look at me, how you like that?
อุ๊ย แต่ teaser ผมเห็นว่ามันมีสามคน อาจจะเป็นที่ตัดต่อนะครับ โรเซ่อุ๊ย อะไรอ่ะ เออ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  Blackpink เปลี่ยนสีผมเร็วมาก ไม่รู้ใส่วิกผมหรือเปล่า วิกผมทากาวไว้ไม่ใช่หรอก จบแล้ว เป็นไงบ้างครับกับ M Reaction How you like that เออสมควรแล้วที่มันมา อุ้ย มันก็อลังการนะครับ ลองไปดูนะครับ อยู่ อยู่เฟซอยู่ YouTube ชื่อ YouTube ว่า Blackpink นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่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  Blackpink นะครับ Blackpink Blackpink นะครับ Blackpink Blackpink Pink ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา